สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับ ดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์นะครับหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีมังกรแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีมังกรอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของคุณในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้ยังโคจรตกในเรือนสหัชชะซึ่งสหัชชะแปลว่าสังคมแปลว่าเพื่อน แปลว่าคนรอบข้างในช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องกังวลใจกับเรื่องของคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่เคยรู้จักกันมาในสมัยเรียนหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจความคิดไม่ค่อยลงรอยกันทำอะไรก็รู้สึกขัดหูขัดตาขัดใจตลอดหรือมีปัญหากับคนรอบข้างซึ่งปัญหานี้ก็จะยังอยู่ฉะนั้นต้องอดทนรออีกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอพ้นเดือนสิงหาไปแล้วปัญหาทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายลงนะครับส่วนในเรื่องของการทำงานเป็นไงบ้างในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้ดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการงานยังถือว่าอยู่ในเรือนชะตาที่ดีอยู่ฉะนั้นปัญหาเรื่องงานยังไม่มีอะไรให้น่ากังวลใจแต่เดี๋ยวรอไปดูในช่วงเดือนหน้าดีกว่าเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานเดือนหน้าจะตกเรือนเสียเดี๋ยวในช่วงเวลานั้นจะมีอะไรเดี๋ยวผมจะเตือนแล้วก็จะแนะนำให้ท่านแต่ถ้าภายในเดือนกรกฎาคมนี้เรื่องงานของคุณก็ยังอยู่ตัวอยู่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือยังไม่มีอะไรที่น่าจะกังวลใจ มากกว่าที่เป็นอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงิน ดาวราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ยังโคจรตกในเรือนการเงินอยู่ได้ตำแหน่งเกษตร ก็ต้องถือว่าเป็นตำแหน่งที่เสถียรและมั่นคง แต่ราหูเนี่ยอยู่ในเรือนการเงินเขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ ฉะนั้นการเงินของคุณถึงแม้จะหาได้มา แต่ก็มีเรื่องใช้จ่ายออกไป ฉะนั้นต้องวางแผนการใช้จ่ายในเรื่องของการเงินให้ดีนะครับ ถ้าวางแผนไม่ดี การเงินก็จะรั่วไหลไปกับเรื่องของคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภพอจะมีโอกาสได้รางวัลไหม ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เรื่องของโชคลาภยังไม่น่าจะมีนะครับ แต่ถ้าเข้าสู่ในช่วงสิงหาคมไปแล้ว เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเรื่องของโชคลาภเพราะว่าดาวโชคลาภตอนนี้ยังตกเรือนมรณะอยู่ ฉะนั้นปัญหาเรื่องของโชคลาภยัง มีอยู่ยังไม่ ได้ในสิ่งที่คิดหรือตั้งเป้าเอาไว้ ก็ต้องรอให้เข้าสู่ในช่วงเดือนหน้านั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องเจ็บเรื่องป่วยยังไม่มีอะไรน่าจะกังวลใจ ถ้าจะเป็นเรื่องของญาติพี่น้องอาจจะเป็นไปได้ เช่น ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ที่แก่เฒ่าแก่ชรา มีโรคประจำตัวก็อาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับ ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีมังกรก็ลองคอมเมนต์มา แล้วอย่าลืมชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์ กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับ ขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่ง ในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่านหนึ่งคำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบ เพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลาย ๆ ท่านเข้าใจวันเกิด เข้าใจปีเกิด เข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิด เข้าใจผิดหมด ฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้ว ท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้อง เพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับ ฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง 8 โมง 2 ชั่วโมงเต็มๆ คุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพ เพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปี สามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่ว แล้วทุกๆวัน 6 โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ